จากตอนที่แล้วนะคะ เรามาพูดกันเรื่องจุดเปลี่ยนใช่ไหมว่า Pannpam ทำไมถึงลาออกจากงานได้นะคะแล้วก็มาถึงสมุดที่แบบทำให้ได้รับแบบจับเงินแสนครั้งแรกนะคะ อันนี้ เป็นหน้าสุดท้ายในเล่มที่ 4 เล่มนี้นะคะก็คือปี 2016 เนี่ย อันนี้เป็นภาพที่เป็นต้นกำเนิดของสมุดเล่มแรกนะ Pannpam ทำสมุดขายด้วยนะคะสองเล่มนี้เลยนะคะ คือจุดเปลี่ยนของพนักงานประจำมาเป็นศิลปินเต็มตัวนะคะสำหรับ2เล่มนี้เนี่ยรักมากๆเลยนะคะ สมุด My Note แล้วก็ Happy Note นะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันดีมันเด็ดแบบไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะเล่าใช่ไหมอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ แล้วถ้าเกิดใครแบบว่าชอบคลิปแนวๆนี้นะ คอมเมนต์ข้างล่างให้ด้วยนะ ครั้งหน้าจะได้ทำอะไรแบบนี้ให้ดูก็ดีค่ะ มาเริ่มกันเลยนะจาก 2 เล่มนี้ที่บอกใช่ไหมว่าเริ่มวาดรูปจากเล่มเก่าใช่ป่ะแล้วก็มาเป็นเล่มนี้นะคะ ก็เริ่มจากวาดมือก่อนนะแล้วก็นำภาพที่วาดมือในครั้งที่แล้วนะคะ มาทำเป็นสมุดแบบนี้นะมาวาดเป็นภาพสีน้ำแล้วก็สแกนนะคะ อันนี้เนี่ยมีงานวาดมือสีน้ำนะแล้วก็ปก ที่ใช้นะคะงาน Illustrator ด้วย Illustration หรือ Illustrator อะไรประมาณนี้ AI นั่นเองภาพเวกเตอร์นะคะ ครั้งที่แล้วใช่ป่ะที่บอกว่าเฮ้ยเรามีสมุดที่แบบได้มาฟรี แต่มันไม่โดนใจอ่ะแล้วมันก็บางด้วยเขียนต้องแบบหน้าเว้นหน้านะก็เลยเกิดความรู้สึกว่าไม่ได้แล้วฉันจะต้องมีแบบสมุดที่มันใช่ทั้งนั่งปกนะต้องเปิดกลางได้เต็มที่ไม่รู้มีใครเป็นหรือเปล่าเวลาเราวาดรูปบางทีสมุดมันเปิดกลางได้ไม่หมดอะเวลาเราวาดแล้วมันก็จะแบบสะดุดสะดุดสะดุดเนี้ยก็ไม่ happy นะก็เลยทำสมุด2เล่มนี้ขึ้นมานะคะเล่าไปเล่ามาก็เริ่มงงตัวเองเหมือนกันนะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเฮ้ยไอ้สมุดที่ทำให้ได้เงินแสนเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงกันนะคะ มาเริ่มเปิดกันเลยตั้งแต่อันแรกแล้วกันที่ My Note เปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเขียนเลยว่า make things happen นะตอนนั้นก็แบบอยากแบบมีความฝันหลายอย่างอยากนู่นอยากนี่มาก็ ทำนะคะ เป็นปกสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ เปิดมาแบบนี้ <laughs> ต้องจับเบามือเพราะว่าสมุดเล่มนี้เนี่ยใช้มาตั้งแต่ปี 2018 เอ๊ะเดี๋ยวนะดูวันที่ก่อน ลายมือก็แบบว่าง้องแงงมากแป๊บนึงหาใช่2018 ผ่านสนามรบมาเยอะมากนะ เวลาไปเรียนไปสอนไปอะไรก็จับแบบเล่มนี้จนเริ่มเยินแล้วเหมือนกันนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่หน้าแรกเลยในการวาดนะ เดี๋ยวตอนเปิดไปนะ ดูด้วยนะ มันจะไม่ซึมไปอีกฝั่งหนึ่งเห็นปะเห็นปะ ดูเรียบไหมนี่เป็นภาพนะคะ ภาพสไตล์ doodle ที่แบบชอบมาก เป็นการวาดภาพด้วยปากกาแท่งเดียว แบบนี้เลยเรียง doodle ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีภาพน้องแมวเหมียวนะ แล้วก็มีภาพที่วาดนะ นี่ อันนี้ก็เท่ดี เป็นการลองปากกาบ้างอัดคลิปบ้างนะคะ นี่มี doodle อันนี้ถ้าเกิดใครอยู่ในช่องบ่อยๆก็จะรู้เลยว่าภาพนี้นั้นมีเขียนลงในคลิปใน YouTube ด้วยเหมือนกันนะคะ นี่มา แล้วก็อันเนี้ยเริ่มเข้ามาเรื่องเด็ดแล้ว พอมีสมุดเล่มนี้ใช่ป่ะก็เริ่มเปิดคอร์สออนไลน์ครั้งแรกด้วย ตอนปี 2018 นอกจากสมุดเนี่ยขายได้หลักแสนแล้ว ก็ยังทำเงินนะ แบบต่อแตะตั้งแต่แบบหลักหมื่นหลักแสนกับ คอร์สออนไลน์ด้วย เริ่มทำคอร์สออนไลน์นะ โดยใช้มือถืออะแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็อัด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 แล้วก็วาดนี่คือบทแรกในคอร์สเปลี่ยนคุณเป็นการ์ตูนสร้าง character น่ารักนะคะ ที่มีนักเรียนเรียน 15 คน <laughs> ปลื้มใจมากนะ นี่นะคะก็รวมบทเรียนต่างๆเลยนะที่สอนวาดคนยังไงวาดหน้าด้านข้างยังไงอ่ะ นี่ใครอยากรู้ก็ไปเรียนในคอร์สได้นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นวาดภาพแบบ doodle ตอนนั้นก็ค้นหาตัวเองว่าแบบแบบไหนมันเท่เวลาที่เปิดมาดูมันจะมีความทรงจำของแต่ละหน้า เพราะว่าเฮ้ยเรารู้ว่าตอนนั้นเราทำอะไรเล่มนี้รักมาก เพราะว่ารวมคอร์สออนไลน์ถึง 2 คอร์สในเล่มนี้ ใช้สมุดเล่มนี้เลยถ่ายนะ แล้วก็ใช้มือถือด้วยนะคะนี่ดูกันต่อ อันนี้เป็นหลังๆแล้วมาวาดพลิกไปพลิกมาด้วยความที่สมุดมันว่างไงก็พลิกไปพลิกมาด้วย อันนี้ ตอนที่ขายสมุดแล้วมีคนถามว่าสมุดใช้สีน้ำได้ไหม เพราะปกติเนี่ยสมุดกระดาษ 120 กรัมก็จริงแต่ไม่ใช่แบบกระดาษสำหรับสีน้ำเราก็เลยเอาลอง test ดูนะคะ ปรากฏว่าใช้ได้แต่ว่าต้องลงน้ำบางๆ ก็เลยมีสีน้ำอันหนึ่งด้วย แล้วก็มีการซ้อมวาดภาพออกแบบ character ต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นภาพวาดสไตล์ doodle รวมถึงบันทึกอันนี้อยากให้ดูนะ เวลาไปเที่ยวใช่ปะก็จะแบบ บันทึกว่าจะไปไหนมาไหนไปเที่ยวเกาะล้านเจอใครนะ ก็มันเป็นความสนุกของแบบส่วนตัวเลยอะชอบที่จะแบบเฮ้ยได้บันทึกไปด้วยเขาเรียกว่าเป็น สมุดสหศึกษาวาดทุกอย่าง พอมาถึงหน้านี้ มาถึงหน้านี้หน้านี้อ่ะให้ดูอีกรอบหน้านี้ใช่ไหม จบไป1คอร์สแล้วนะ นี่เริ่มคอร์สใหม่อีกแล้วไม่น่าเชื่อเลย นั่นก็คือ Doodle วาดเส้นเป็นการ์ตูนคอร์สที่2ซึ่งเป็นคอร์สที่ตอนนี้เปิดมาแล้วประมาณ 5-6 รุ่นแล้ว มีนักเรียนเรียนคอร์ส Doodle เนี่ยประมาณน่าจะ 3,000 คนแล้วนะ 3,000 4,000 คนสำหรับคอร์สเนี่ยทั้งเรียนสดเลย คือนี่คือแบบสมุดต้นฉบับโตอันแรกของหลักสูตรนี้เลยนะ ที่มีคนเรียนเป็นพันคนนะคะ ก็จะแบบหน้านี้หน้านี้นะ มีการออกแบบนะคะ รวมถึงนะ มีการวาดลายแบบ pattern เก็บไว้ด้วยให้ดูนี่นะ ดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ pattern มีแจกฟรีในเพจ <laughs> ไปขอได้ <laughs> แล้วก็มีการวาดออกแบบ character ต่างๆเลยนะ มีสอน มีออกแบบหน้าตานะคะ ที่ชอบสมุดเพราะว่าเราจะได้เหมือนมีแบบแคตตาล็อกส่วนตัวด้วย แล้วก็แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบนะคะ เพื่อไปทำเป็นอีบุ๊กเล่มแรก บอกแล้วว่าเล่มนี้มันเต็มไปด้วยจินตนาการ นี่คืออีบุ๊กเล่มแรก เดี๋ยวแอบดูก่อน ซึ่งพอเปิดนี้เล่มแรกเสร็จก็จะให้ดูเล่มนี้ มันจะมีความแบบ เห็นไหมดู ก็คือร่างภาพใน Happy Note ก่อน แล้วก็มาวาดภาพใน My Note แบบนี้นะ เหมือนมีการออกแบบก่อนแล้วก็วาดนะคะ ใช้2เล่มคู่กันเลยช่วงนั้นนะเปิดให้ดูไป เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นคอร์ส doodle วาดเส้นเป็นการ์ตูนนะ แล้วก็ผลงานที่ชอบอีกหนึ่งอัน อันนี้ Happy New Year เป็น doodle แบบแน่นๆเลยแบบนี้นะคะ มา ไปกันต่อ น่าจะจบแล้วปะ ก็แบบวาดไปเรื่อยๆอันนี้ชอบ เดี๋ยวเปิดให้ดู จะสอนเนี่ย มันต้องมีการเตรียมตัวซ้อมสอนก่อน แล้วก็จะแบบวาดก่อน1ครั้ง แล้วก็มาวาดต่อหน้าแบบกล้องอีก1ครั้งด้วยสำหรับวางภาพนะคะ แล้วก็หน้าสุดท้ายแอบให้ดู อันนี้คือผลงานชิ้นแรกของคุณคุมะนะคะ แบบว่าวาด ในสมุดเล่มนี้ ซึ่งเป็นสมุดเล่มที่รักมากเลย ไม่ให้ใครมาแตะเลย ยกเว้นสุดที่รักของเราวาดไปด้วยนะ ในหน้าสุดท้ายค่ะ ต่อกันที่เล่มนี้ Happy Note นะ เล่มนี้เป็นแบบว่าขาวๆสะอาดๆสบายๆใช่ป่ะ เป็นภาพแบบสีน้ำนะ แล้วก็แบบเขียนคำน่ารักน่ารักอะ make everyday happy เปิดเข้ามาเป็นแบบนี้ อยากจะบอกว่าเล่มนี้ <laughs> จริงๆมันไม่มีแถบตรงนี้หรอกนะ เพราะว่า สมุดเล่มนี้คือเป็นสมุดที่มันเสียนะคะ โดนทับ แล้วปกมันก็พัง ก็เลยเอามาใช้เองนะคะ ส่วนอันดีๆเอาไปขาย เปิดมาก็เป็นภาพร่างดินสอซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็มีแบบภาพวาดด้วย อันนี้เป็นบันทึกการเดินทางที่ไปเที่ยวกับคุณคุมะนะ ตอนนั้นไปอยุธยากันนะ ก็แบบมีความทรงจำเขียนเป็น doodle นะ แบบไปไหนยังไงขี่นั่งจักรยานนั่งรถไฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นความทรงจำส่วนตัวเป็นไดอารี่ แล้วก็เขียนเก็บเอาไว้นะคะ นี่ อันนี้ไปเวียดนาม <laughs> เขียนได้แค่เนี้ย เห็นปะ แล้วก็มีการออกแบบ character การ์ตูนรวมถึงก็ยังมีวาดการ์ตูนแบบ doodle ด้วย อันนี้ <laughs> ได้จะหลุดต้องเปิดเบาๆเนี่ย แอบเล็งถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> ใกล้ละใกล้ละเล่มนี้โอ้แล้วก็อันนี้เป็นหน้าที่ชอบเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันแบบ มันน่ารัก แล้วก็มันเป็นแบบได้รับแรงบันดาลใจจากงานปั้น เจ้าของงานปั้นอันนี้นะคะแบบว่าคือเขาน่ารักมากเลยแล้วพอเห็นการ์ตูนเขาแล้วหน้าตามันแบบว่าจิ้มลิ้มอ่ะมันน่ารักอ่ะแล้วพอเราเห็นเราได้รับแรงบันดาลใจใช่ป่ะเราก็แบบ มาวาดเป็นการ์ตูนแบบนี้มาวาดเป็นการ์ตูนแบบนี้ว่าเอ้ยเป็นประมาณนี้แล้วก็ลองดีไซน์ต่อยอดคือบางที เวลาที่เราจะออกแบบ character บางทีเราเจออะไรสักอย่างที่มันน่ารักอ่ะหนึ่งชิ้นอ่ะแล้วเราก็แบบ เอาสิ่งนั้นนะมาเป็นแบบแรงบันดาลใจแล้วก็แบบสามารถต่อยอดคือจากของชิ้นเดียวแล้วก็วาดมาแบบเยอะเลยนะคะต่อยอดจากความชอบของเราได้ด้วย อ๋ออันนี้จำได้แล้วอันนี้ทำ challenge 21 day วาด21วันปะ ที่หน้าเพจนะคะอ่ะ ก็ดูประมาณนี้สำหรับขั้นตอนการทำนะถ้าใครอยากทำคือแบบคนอื่นอาจจะใช้วิธีอะไรไม่รู้นะแต่แพนใช้วิธีแบบนี้ก็คือ หาหนังสืออะหรือสมุดที่เราชอบก่อนเป็นตัวอย่างก็เริ่มตั้งแต่แบบไปเดินตามแบบสมใจ B2S ร้านเครื่องเขียนต่างๆเลยนะคะแล้วก็ไปแบบซื้อสมุดอะเยอะมากอะตัวอย่างสมุดอะแบบสมุดอันนี้นะปกแบบนี้ที่เราชอบนั่งเปิดว่าสมุดเราต้องกางได้180องศานะไม่สะดุดมือแล้วก็พอเป็นปกแข็งเนี่ยเราก็เลือกมาแล้วก็กระดาษที่ชอบคือซื้อมาแบบเยอะมากอะบางทีมันไม่ได้ขายมาแบบทีละแผ่นอะต้องซื้อมาเป็นแบบรีมครึ่งรีมแล้วก็มาลองนะคะลองเขียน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 ว่าเราอะชอบกระดาษแบบไหนแล้วก็มาถึงในช่วงที่เอ๊ะแล้วเราจะต้องใช้กี่แผ่นกี่เล่มกี่ยกกี่อะไรเพราะว่าเวลาเย็บแบบเนี้ยถ้าเกิดเราซูมใกล้ๆนะมันจะเห็นแบบเขาจะเย็บเป็นเซตเซตแบบเนี้ยเนี่ยดูนะมันจะเย็บเป็นอย่างเงี้ยเป็นเซตเซตอ่ะเขาจะเย็บแบบ เป็นชุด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 ของเขาอ่ะแล้วเราก็แบบมโนไม่ออกว่าแบบ คือมันต้องหนาแค่ไหนอ่ะตอนนั้นก็ใช้วิธีซื้อกระดาษมาซื้อกระดาษไปประมาณแบบครึ่ง ไม่แน่ใจประมาณ100แผ่นที่เราขายเป็นแพ็คอ่ะก็เอากระดาษเนี่ยไปกางเสร็จแล้วก็วัดกี่ทรงกี่เซนกี่มิลแล้วก็เอาเข้าเครื่องตัด แอบไปตัดออฟฟิศเพื่อนแล้วก็แอบตัดแบบตัดตัดตัดคือเรามีแต่กรรไกรกระดาษไงแล้วก็ไปตัดตัดเสร็จใช่ป่ะแล้วก็นั่งพับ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 เสร็จก็มาแอบเรียงนะแล้วก็นับหน้าว่าเอ๊ะเราอะอยากได้สมุดกี่หน้า กี่แผ่นนะแล้วก็ปกหนาแค่ไหนเราก็แบบจับดึงจับดึงออกจนแบบได้สมุดขนาดนี้นะก็คือคิดไว้แล้วว่าเราชอบสมุดขนาดนี้เพราะว่าไม่อยากได้ A5 เพราะว่ามันใหญ่สำหรับส่วนตัวใหญ่รู้สึกว่า B6 เนี่ยมันเป็นขนาดที่แบบ handy เห็นว่าจับพอดีมือแล้วก็หนากำลังดีแล้วก็พกได้อะเพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวไหนมาไหนเนี่ยสมุดเราก็จะแบบแอบเสียบไว้ในกระเป๋าแล้วมันก็ต้องรวมกับเครื่องสำอางอีกถ้ามันใหญ่แล้วก็หนักกว่านี้เนี่ยรับรองว่าถือไม่ไหวแน่นอนค่ะนะคะเดี๋ยวเราเปิดกลุ่ให้ดูด้วยนะพอเราได้ กรอบแก๊บหน่อยนะ ทั้งหมดที่ว่ามาเสร็จแล้วใช่ป่ะก็จะแบบว่าเป็นแบบ มนุษย์แมนนวลอะมนุษย์แมนนวลก็จะแบบ เอาแบบมาเขียนแบบเนี้ยว่าแบบกี่เซนคูณกี่เซนปกกี่เซนข้างเท่าไหร่สันปกสูงเท่าไหร่อะไรมีพับด้านข้างก็จะแบบมานั่งเขียนประมาณนี้นะก็บอกว่าติงตองติงตองหน่อยนะคะแล้วก็แบบก็ print test แหละที่บ้านว่าแบบต้องขนาดนี้วางแล้วคือตอนนั้นใช้วิธีแบบอยู่บ้านใช่ไหมก็ปริ้นสีอ่ะแล้วก็มาดูมาทาบว่า สมุดเราหน้าตาเป็นแบบนี้พอมันเหมือนแบบได้ไอเดียเลือกกระดาษแล้วเลือกปกแล้วนะคะก็ติดต่อโรงพิมพ์ให้เขาปริ้นออกมารูปแบบก่อนว่าแบบใช้ได้ไหมปริ้นมาสีสวยหรือเปล่าแล้วเขาก็ทำเล่มให้เราดูก่อนนะคะแล้วก็มาตรวจสีว่าตรงหรือเปล่านะคะแล้วก็สั่งพิมพ์เนาะตอนนั้นเนี่ย พิมพ์ทั้งหมด 1,200 เล่มนะคะ 1,200 เล่มทำทั้งหมด2ปกที่ทำเนี่ยต้องทำเป็นเยอะๆเพราะว่าถ้าเกิดทำแค่100เล่มอะเชื่อไหมว่าต้นทุนต่อเล่มเนี่ยเกิน200บาทอีกนะคะด้วยสภาพปกแบบเนี้ยคุณภาพแบบเนี้ยถ้าทำแค่ ประมาณ100เล่มอ่ะมันเกินเล่มละ200บาทนะคะก็เลยจำเป็นต้องทำเยอะแล้วก็มีความกดดันไหม 1,200 เล่มโคตรกดดันเลยกลัวขายไม่ได้โชคดีว่าตอนนั้นทำขายนะคะแล้วก็แบบเป็นช่วงสัปดาห์หนังสือพอดี <laughs> แล้วก็เป็นปีใหม่ด้วยทำตุลา ก็หนึ่งเลยเริ่มแบบ วางแผนว่าจะขายไง 1,200 เล่มเพราะว่าเรามีคนติดตามตอนนั้นอยู่ประมาณ 4,000 คือ 4,000 แล้วทำ 1,200 อ่ะคนเกือบครึ่งเพจอ่ะมันจะซื้อมันเป็นไปไม่ได้ก็ขายเพื่อน <laughs> พี่ป้านะอาเพื่อนคนรู้จักมาชวนมาซื้อกันทั้งหมดนี่คือสมุดเล่มแรกของฉันซื้อหน่อยนะแล้วก็มีลูกเพจซื้อนะคะแล้วก็ตอนนั้นก็มีเพื่อนไปแบบไปช่วยขายตามองค์กรนะเด็ดไหมแบบเฮ้ยนี่เป็นไดอารี่ปีใหม่ เราก็มีทำแถบขั้นนะเอาไปขายทีละ50เล่มทีละ100เล่มโอ้ยตอนนั้นก็แบบลุ้นมากเลยเพราะว่า เขามีเครดิตให้ประมาณเดือนหนึ่งคือเราไม่มีตังค์ใช่ปะขอเครดิตเขามา30วันน่ะก็ต้องแบบคิดเลยจะขายยังไงวะจะทำยังไงให้ได้ต้นทุนคืนนะก็ ไปทั้งขายเพื่อนขายบริษัทเอาไปขายในสัปดาห์หนังสือนะแล้วเรื่องที่น่าตลกคือด้วยความที่เราเป็นมือใหม่ใช่ป่ะตอนนั้นน่ะ 1,200 เล่มมาตูมกองตูมที่บ้านปรากฏว่า สมุดเราไม่มีซองพลาสติก ใช่ป่ะแล้วเราต้องแพ็คอะตอนนั้นก็ต้องไปสั่งแบบซองพลาสติกจาก Lazada มาแล้วก็ต้องมานั่งแพ็คแบบนั่งเอาซองพลาสติกใส่แล้วก็ดึงไอ้ตัวอะไรอะมันเป็นพลาสติกแบบถุงแก้วฝากาวอะต้องดึงฝากาว 1,200 เล่มอะทรมานมากเลยแล้วไม่พอนะคะตอนนั้นก็แบบมือใหม่สุดๆนั่งแพ็คเองนะต้องซื้อ bubble มาตัด bubble เสร็จแพ็คพักแพ็ค wrap กระดาษเอาสกอตเทปแปะสกอตเทปแปะไม่ว่านะต้องทำซองอีกคิดถึงสภาพซื้อทีละเล่ม2เล่มเราก็ทำซองใส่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 ไปนะคะเขาเรียกเป็นแม่ค้าออนไลน์เต็มตัวต้องมานั่งแพ็คของไม่รู้ว่าใครมีประสบการณ์แบบนั้นแต่แบบเฮ้ยมันมีความสุขก็แบบแพ็คแล้วก็ส่งไปเรื่อยๆจนแบบ ขายไปนานมากมา6 เดือนยังไม่หมดเลย แต่ว่าตอน 1 เดือนเนี่ยคือได้ต้นทุนคืนละนะแล้วก็พอแบบได้ต้นทุนคืนจ่ายเขาไปที่เหลือก็กำไรกำไรแล้วเราก็เริ่มแบบเฮ้ย happy ใจชื้นขึ้นนะคะ เล่มแรกนี่ก็เรียกว่าฮึดอะขายประมาณ 6 เดือนได้นะขายเล่มละ 190 บวกเครื่องคิดเลขมีไหมเครื่องคิดเลข 190 คูณ 1,200 1,200 เล่มนะ1200 คูณ 190 นะ 228,000 บาท คือรายได้จากการขายสมุดนะมันก็ไม่ได้ขายได้ทุกเล่มเพราะว่ามันก็มีเล่มบางเล่มเก็บไว้แล้วก็มีเล่มบางเล่มแจกนะไม่แน่ใจว่าคนดูคลิปนี้มีใครบ้างไหมหนอที่ได้เป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์นะทำให้เราได้ลาออกจากงานเพราะสมุด2เล่มนี้นะที่แบบส่งเงินแสนมาให้เรานะคอมเมนต์มาบอกด้วยนะอยากรู้จังเลยว่าคุณใช้สมุดแล้วคุณชอบเปล่าตอนนี้ก็ทำมาหลายรุ่นแล้วนะแล้วก็กำลังออกแบบรุ่นใหม่ล่าสุดอยู่เดี๋ยวก็รอติดตามกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับใครอยากทำของขายค่ะก็อยากให้วางแผนดีๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคแบบโควิดใช่ปะก็อยู่บ้านทำของขายมีรายได้เสริมเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะมันสนุกนะคะมันสนุกเหมือนบางทีอยากจะบอกว่าด้วยความที่ตอนแรกก็เราเป็นมือใหม่มันก็จะมีเรื่องต้นทุนค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เรานึกไม่ถึงก็มีนะช่วงแรกก็จะแบบบ้องบ้องเออเบลอเบลอไม่รู้เลยนี่ก็แบบให้คำนวณแบบคิดถึงไปด้วยว่าราคาขายเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่มีค่าขนส่งไหม มีค่าแพ็คของหรือเปล่าคุณจะแพ็คเองไหมหรือว่าต้องจ้างนะคะหรือว่าต้องจ้างเพราะว่าพอมันเป็นพันเล่มอยากจะบอกว่า โอ้โหคุณจะนอนกับกองกระดาษคือบางทีแบบ10 ชั่วโมงไปแล้วยังแบบนี้เลยนั่งแพ็คอยู่อย่างเงี้ยนะคะก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่แบบอยากจะมีสินค้าของตัวเองในครั้งแรกนะอยากรู้มั่งจังเลยว่าแบบคนที่ดูใน channel ของ Pannpam มีใครไหมทำของขายอ่ะมีประสบการณ์ก็มาแชร์กันได้นะเพราะว่ามันก็สนุกดีในการเป็น <laughs> ไม่ใช่อายุน้อยร้อยล้านนะ <laughs> อายุน้อยหลายแสน หวังว่าเราจะได้มาเล่าเรื่องแบบการเดินทางของสมุดนะนี่ก็คือซีรีส์หนึ่งจบนะเดี๋ยวจะมีแบบความเมามันของแบบเล่ม2เล่ม3อีกที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้นะคะก็ในวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่สนับสนุนนะคะเขียนคอมเมนต์มาน่ารักมากทำให้เรารู้สึกแบบ happy มากๆเลยนะคะแล้วก็ตั้งใจเลยว่าจะแบบวาดภาพทุกวันทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็จะเป็นแบบศิลปินที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนค่ะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปตื่นเต้นจังเลยวันนี้บ๊ายบายค่ะ